ฮัลโหลสวัสดีลูกค้า Kaewdkskin ทุกคนนะคะ ก็วันนี้แก้วมาแจ้งเกี่ยวกับโปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่นของเดือนมีนาจะหมดแล้วนะ ใครสนใจก็รีบๆสั่งซื้อกันหน่อยนะ แล้วก็ใครที่ตอนนี้มาส่งของที่ไปรษณีย์อยู่นะคะ มาส่งเองนะคะ วันนี้ใคร อยากได้โปรโมชั่นนะคะ ก็รีบๆสั่งซื้อกันเลยนะจ๊ะ ส่วนใครที่ถามแกว่าคือ1กล่องเห็นผลไหมขาวขึ้นไหม คือเห็นผลจากผิวเดิม 1-2 ระดับนะคะ ลอก1ครั้งก็คือจะได้แค่เนียนๆใสๆแค่นั้นเองไปเลย ลอก1ครั้งก็จะได้แค่เนียนๆใสๆแค่นั้นเองนะคะ ไม่ได้แบบเปลี่ยนเวิงขาวเป็นคนละคน ลูกค้าถามว่าอยากขาวเท่าแก้วนี่ต้องลอกกี่ครั้ง บอกตรงๆเลยแก้วลอกเยอะมากๆนะคะ เอาจริงๆที่ต่อเนื่องกันคือประมาณ 13 ครั้งนะคะ คือมันลอก 5 ครั้งถามขาวไหมขาว แต่ว่า มันอยู่ที่ความพอใจของแต่ละคนด้วยว่าอยากขาวขนาดไหน สมมติโอเคแล้วลอก 5 ครั้งไปแล้วมันขาวขึ้น แต่ว่าเราอยากขาวขึ้นอีกมันจะเป็น feel แบบว่า ลอกอีกครั้งฉันควรจะขาวอีกประมาณนั้น แก้วลอกต่อเนื่องประมาณ 13 ครั้งนะคะ คือทำอยู่ 1 ปีอ่ะพูดจริงๆคือตั้งใจลอกแล้วก็ทาครีมอยู่ 1 ปีถามว่าผิวบางไหมนู่นนี่นั่นก็ มันก็ปกตินะคือเซลล์ผิวคนเราปกติมันจะถูกสร้างทุก 4 สัปดาห์อยู่แล้วนะคะ แล้วมันก็จะถูกผัดออกไปเองนะคะ เพียงแต่ว่าการผัดเซลล์ของเราเนี่ยมันผัดออกไปไม่หมดไง คือตัวลอกมันก็ช่วยผัดให้ล้ำลึกยิ่งขึ้นนะคะ มันก็จะลอกหมดนะคะ ผัดออกไปหมดนั่นเองนะคะ ส่วน เกี่ยวกับ เลขพัสดุนะคะ แก้วไม่ค่อยได้แจ้งลูกค้านะคะ เกี่ยวกับเลขพัสดุนี่เนาะ คือ มันเยอะแก้วก็เลยไม่ค่อยจะมีเวลาพิมพ์สักเท่าไหร่นะคะ ถ้าใครอยากได้เลขพัสดุก็ให้ทักละ คือสั่งทางไหนที่แจ้งมาทางนั้น ทิ้งชื่อไว้ขอเลขพัสดุเลยค่ะบอกแบบเนี้ย แล้วก็ทิ้งชื่อไว้เลย เดี๋ยวแก้วไล่ตอบให้ ถ้าเกิดใครไม่ถามแก้วไม่ไปแจ้งนะ เพราะแก้วจำไม่ได้ว่าใครสั่งทางไหนบ้างนะคะ โอเค คลิปนี้แหละบ๊ายบาย เดือนหน้าเป็นโปรอะไรก็รอดูกันอีกแล้วกันเนาะ บ๊ายบาย